มึงบ้า
เออ กูบ้าบ้าอีหลี
เอามึงกูเปิดเพลงเอ้ยเชื่อไหมเป็นบ้าเชื่อมึงบ่ได้ เอาแล้วมึงเอาไปเห็นยัง
ก็นี่ล่ะมันก็ต้องเปิดโอ้ยบ่เฮ็ดดอกขี้คร้านลำไรเห็นมันดอก สวัสดีค่ะ อ๋อเห็นอยู่เห็นเคยเห็นอ๋อ
ต้นกาฬสินธุ์
เออ หืม
ก็เห็นไลฟ์สดเลยปะ มึงไลฟ์สดเบิ่งไลฟ์สดมึงยังมาเชิญอย่างกูไหม
อ่า สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะหนูฝากเข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะ <coughs> ได้โปรดเอ็นดูเด็กตาดำๆคนนี้ด้วย โป้ตาดำเลยแต่ว่าบล็อกตาแดงจึงครึ่งนี่นะ จะกลับแล้วครับอ๋อ เพิ่งเลิกงานเหรอคะ อันนี้เปิดแอร์แล้วมั้
เปิดแล้ว
มันคือว่าเย็น
มึงก็ถามมันจักหน่อยทีนะกูก็บ่ได้เปิดเบิดมื้อเนาะ กูเปิดแต่พัดลมมื้อนี้
อ๋อ
แอร์กูบ่ได้เปิดไงมันเลยบ่บ่เย็น
เออดีแล้วบ่เปลืองไฟ เอออย่างมื้ออื่นกูพาไปถามร้านเอแซ่
เอ้าบ่ได้ถามแล้วบ่
บ่มีเวลาไปกูคาแต่นั่งเหม่อ
สมพอแหละ
คิดอีหยังเรื่อยเปื่อยอยู่ งานสวยมากเอียงงานสวย งามบ่หรืองาน
กินส้มบ่กูบอกให้
สม บ่บ่
สุดโดนโดนเนาะ
เฮ้ย โอเคพักจากงานแล้วก็มาหาตังในไลฟ์จบ สวัสดีพี่ๆนะคะ เข้าจอยกว่านี้
อืมมึงบ่ต้องบอกกูดอก
<laughs> นิวล็อกแล้วมั้ง โอ้โคตรพ่อโคตรแม่สันสันยังไงอ่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะพี่ขา ทักทายกันได้นะคะ
วันวันนี้ไลฟ์ไม่พูด ไม่แน่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อืม ทักทายแล้วพอ
ปวดหัวว่ะดีนะกูโดบยามาก่อน
ขาวๆสวยดี เสื้อ
เสื้ออ่าโอเคเสื้อ
เสื้อ เสื้อ
โอเคเสื้อขาววันนี้ธีมชุดขาวนะคะแม่ชีค่ะ
ไม่ได้ชีไม่ได้โอ้โหไม่ได้
วันนี้ธีมแม่ชี เออเน็ตคือสะดุด สะดุดบ่เน็ตเน็ตสะดุดไหมอะไม่สะดุดบ่
สะดุดนิดนึงนิดนึง
เหรอ เออไม่สะดุดไป เน็ตกูซีเบิร์ดบ่
ซื้อเน็ตมามันก็ร้อยเก้าเก้าสามสิบมื้อ
อืม
ก็เล่นดีเลยแต่กูบ่ฮู้ว่ามื้อต่อไปมันสิมันสิอันนี้บ่
ทักทายกันได้นะคะ I am sorry กับยุงอุ้ยตบยุงค่ะเลยเหรอ โอ้ย
ปวดหัววะ
พี่บียังดูอยู่ไหม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ หนูฝากเคาะหน้าจอให้หนูหน่อยนะพุงคนสวยมีพุง ขี่อ๋อ อ้วนนะนะอย่าบูลลี่ได้ปะ คนมันอ้วนอ่ะ อุ้ย มันอ้วน ค่ะดีไปเปลี่ยนเสื้อกะโอ้ยเดี๋ยวก็สิอาบน้ำแล้ว ขันเปลี่ยนหลายตรงหลายตัวขี้ขันซัก
มันคือบ่อาบก่อน
ฮะ
มันคือบ่อาบก่อนน้ำมันอะ
ขี้ขันแต่งหน้า
มันก็บ่ต้องล้างแล้วอาบไปเลย
ขี้ขันแต่งหน้า
วันวันนั้นเธอไลฟ์ไลฟ์สดนะเธอซักแค่นิดนะ
เออว่ะ ว่านั่นไล่หนาสุดเลยแบบแบบ เธอมาจากไหนกันเธอมาดูอะไรกันแล้วพอแบบเออแบบพอแต่งหน้าปั๊บอ้าวไปไหนกันหมด
คงที่มากเลยตอนเนี้ย ยอดคงที่มาก
จะรู้อ่ะ ไม่อ้วนแต่กินมาก
ไม่อ้วนแต่กินมาก ก็กินไม่เยอะกินทั้งวัน
ก็ ก็ก็กินไม่เยอะค่ะแค่กินแบบทุกวินาที ง่ามหลายขอบคุณค่ะ ขั้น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  คุยเล่นกันได้นะคะ ขาใหญ่
ให้ว่าขาใหญ่
อ่า ของหนูไปพาดบนหัว แล้ว